สวัสดีครับพบกับ Mcford พระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับนะวันนี้แม็กจะพามาดูนะครับ เจ้าอ่า DBL XLT เกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าอ่าเกียร์ manual นะครับราคาแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จุอ่านะครับเดี๋ยววันนี้แม็กจะพามาชมนะครับว่าเอิญวันนี้รีวิวไปหลายหลายคันนะครับ ก็จะสะสมราคาราคานิดนึงแล้วก็วันนี้มากับฝนตกๆเลยนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ จบตามโปร XLT สีดำคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมว่าเขาแต่งเขาเติมอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้า FORD Ford ของ Raptor นะครับ กระจังหน้า Raptor ที่เราคุ้นปากกันนะครับ พร้อมไฟสิวทั้ง สาม ดวงนะครับอ่า ไฟเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะ เอาที่ลูกค้าชอบนะครับ กระจังหน้าอ่าก็จะเลือกสีตามที่ลูกค้าชอบได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะเพราะรถสีดำด้าน ลูกค้าเน้นดุนะครับ โอเค มาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างกันชนหน้านะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้คือตัว XLT นะครับอ่า จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นไฟนะครับอ่าตัดหมอกนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ พร้อมครอบโครเมียมนั่นเองนะครับ ด้านบนนะครับมาที่ด้านบนไฟนะครับอ่าเป็นตัว C นะครับหรือเราเรียกกันว่า C clamp นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ อันนี้ที่รถดูมีมิติเพราะว่าใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ ตรงรุ่นของเขาจะมีโลโก้ Ranger หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับนะ อ่าฝากระโปรงนะครับ อย่างที่บอกไปลวดลายนะครับ หรือที่คุ้นปากกันแล้วว่า Aerodynamic นะครับ ช่วยในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับสมรรถนะการขับขี่นะครับอ่าลู่ลมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ แก้มข้างนะ แก้มข้างนะครับ หรือเรียกกันว่าซุ้มล้อนะซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ พร้อมแบบปักหมุดนะครับ ใครชอบแบบเรียบใส่แบบเรียบนะ ใครชอบแบบมีหมุดใส่แบบมีหมุดนะครับ โอเค ยางนะครับกับ แม็กนะครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ยางของ Hankook นะครับ นี่คือจบตามโปรเลยนะ จบตามโปรเลยนะ ยางจะเป็นแบบนี้ อันนี้ลูกค้าไม่ได้โหลดไม่ได้เพิ่มนะครับ อันนี้เป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ และอย่างที่แจ้งไปนะครับว่า รุ่นของเขาเป็นรุ่น XLT นะครับ แก้มข้างจะเป็นสีโครเมียมตัดสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ มาที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ XLT นะ พร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกนะครับ อันนี้ก็เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ บันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับลวดลายของบันไดข้างจะดูมีมิตินะครับ แล้วก็กันลื่นด้วยนั่นเองครับ ออกแบบมาให้ ขึ้นรถได้ ถนัดขึ้นนั่นเองนะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อ่าอันนี้ลูกค้าชอบเป็นเสือดำนะครับ Panther นะ The Last One นะครับ ชอบแบบไหนนะครับ แจ้งได้นะลูกค้าออกแบบเองดีไซน์เองได้นะครับ หรือว่าถ้าให้ทางเราออกแบบให้ก็ได้นะครับ โอเค คันนี้ใส่เบ้ามือจับเรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่นของเขา Ranger นะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยอีกแล้วนะครับ ฟิล์มติดแล้วนะครับ กันสาดนะครับ ติดแล้วทั้ง สี่ ประตูนะครับคันนี้ โอเคมาที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ Raptor หล่อๆแบบนี้อ่ามาที่ด้านท้ายรถนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ อันนี้คือลูกค้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ใส่ครอบไฟตรงรุ่นของเขานะครับ ก็จะมีลวดลายแบบนี้เลย ฝาท้ายนะครับ อย่างที่แจ้งโลโก้ เอ็กซ์ แอล ที Chromium อันนี้คือตัวของเขาเลยเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับ เอ็กซ์ แอล ที อย่างนี้นะถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไปใส่ครอบนะ เราก็จะถอดตัว เอ็กซ์ แอล ที ออกนะครับ อันนี้คือเดิมๆของเขาเลยนะครับ ฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับ จะมีไฟเบรกนะครับดวงที่สามอยู่ที่มือเปิดนะครับ พร้อมกับโลโก้ Ford แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะโอเค ฝากระโปรงเดิมๆจะแบบนี้เลยนะครับ ปั๊มนะครับ Ranger นะครับ อันนี้สามารถแต่งเพิ่มเติมได้นะ ลูกค้าจะติดสติกเกอร์หรือติดอะคริลิกเข้าไปก็ได้ตามที่ลูกค้าชอบนะครับ กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับดำด้านตัดดำเงาสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับทั้งสองทางนะครับตัวนี้ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่แม็กแจ้งไปเดี๋ยวเราแวบไปดูข้างในกันนิดนึงเนอะโอเค อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวเบาะผ้านะครับ เบาะตัว เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ จะมี cruise control นะครับ กับพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะโอเค หน้าจอดิจิตอล แปด นิ้วครับ ด้านหลัง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ จอกลางนะ โอเค อันนี้รองรับ Sync โฟร์ เอ นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ พร้อมกับแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ มี wireless charge ด้านล่างนะครับ พร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ หก speed นะครับ อย่างที่แจ้งไปตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนั่นเองนะครับอ่าหน้าตานะครับ คอนโซลเปลี่ยนใหม่แบบนี้เลยนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที นะครับ อันนี้คือหล่อจริงจบจริงตามโปรจริงๆนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้า เอ็กซ์ แอล ที สีดำนะครับ เรามีรถให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวนะ สีบรอนซ์นะครับ ที่ลูกค้าชอบนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่นะครับ ได้แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ยังไงแม็กฝาก ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ออโต้คันนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ Mcford Channel นะครับ ตอนนี้ครับ ช่อง YouTube นะ แล้วก็เดี๋ยวอ่ะตอนนี้แม็กกำลังจะทำเพจใหม่นะเพราะเอิญเพจนะครับ มีการโดนบล็อกนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะทำแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวสามารถติดตามได้ทางเพจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สายด่วนนะ ศูนย์ แปด สอง ส ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับยังไงฝากคลิปและฝากช่องนะครับ Mcford Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับกับวิธีการแนวทางการแต่งนะครับยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ